ตอนนี้ฉันจะอัปเดตอาการของฉันเป็นโรคเครียดซึมเศร้า อาการของฉันมันจะมีเซลล์ส่วนเกินในสมอง ฉันไปหาหมอ หมอเล่าให้ฟัง ฉันควบคุมมันไม่ได้ ฉันจะมาอัปเดตไว้ ฉันไม่ได้อยากเป็น แต่เวลามันจะเป็น มันจะมีอาการ อารมณ์ไม่ดี โมโห ระงับอารมณ์สติไม่ได้ หลังจากอารมณ์ระงับสติไม่ได้ มันก็จะซึมเศร้า เซลล์ฮอร์โมนในสมองฉัน มันเกิน มันล้น ถ้าผ่าออกมันไม่เจ็บ ฉันจะผ่าออกทิ้งไปเลย เพราะว่ามันทรมานมาก ฉันเป็นมาตั้งแต่เด็กๆจนอายุฉันห้าสิบเอ็ดปี มันไม่หาย มันเป็นโรคดื้อยาแล้ว ตอนนี้ฉันกินยาทุกวัน แต่มันก็ยังมีอาการขึ้นมา ถ้าใครไม่เป็นเหมือนฉัน คงไม่เข้าใจ คิดว่าแกล้ง มันก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปนี่แหละ แต่ว่าร่างกายปกติ กินข้าวได้ แต่มันขี้เกียจ มันไม่อยากจะไปทำอะไรเลย มันอยากเก็บตัวอยู่แต่ในห้องคนเดียว ฉันไม่เข้าใจ ครอบครัวก็ช่วยเหลืออยู่ แต่มันก็ไม่ดีขึ้น เวลาเป็นมันต้องใช้เวลา กินยาแต่ละครั้งเวลาเป็นสองอาทิตย์ขึ้นไป มันถึงจะดีขึ้น หมอแนะนำทุกอย่าง เวลามีอาการไปหาหมอหมอก็จะถามประวัติอย่างโน้นอย่างนี้ ฉันก็เคยคิดลบ ไม่อยากอยู่เป็นภาระของคนอื่น ฉันเป็นหลายรอบมาก แต่ฉันก็พยายามดึง ดึงจิตที่มันตกขึ้นมา ฉันนึกถึงหน้าลูกหน้าครอบครัว ให้มันมีพลัง แต่เวลามันเป็นหนักๆ โอ้ทรมาน มันทำมันฝืนยาก จริงๆ ฉันเกิดมา มีกรรม กรรมตัวนี้มันติดตัวฉันมาตั้งแต่เด็ก สารหลังจากแม่ เพราะว่าแม่ฉัน เครียด เส้นเลือดในสมองแตกตาย ตอนแกท้องฉัน พ่อฉัน ทิ้งแก โกหกแกว่าไม่มีเมีย พอมามีแม่แม่ท้องพาเมียไปเยี่ยมบ้าน แม่ไปท้องก็โต ไปเห็นเมียพ่อ มีลูกอีกสองคนสามคนก็ท้อง แม่ก็โกรธเครียดหนัก คนท้องเนาะ ตั้งเก้าเดือน คนคนนั้นก็คือฉัน ทีนี้เซลล์ส่วนเกิน มันลงสู่ลูก ฉันก็คิดเหมือนกันทำไมฉันคิดแปลกกว่าเพื่อน เวลาฉันไปโรงเรียน ฉันจะมองคนอื่นว่าดูดีตลอด แต่ตัวฉันนี่ซกมกตลอด คือมันเป็นโรคนี้มันจะมองแต่ในแง่ลบ แง่บวกมันมันยากมาก กว่าเราจะดึงตัวเราขึ้นมาได้ แต่ละครั้งมันก็ใช้เวลาทรมานมาก ใช้เวลาประมาณอย่างน้อยสองอาทิตย์ ทีนี้เราก็เบื่อ เบื่อเพราะอะไร เบื่อเพราะว่าเราจะเป็นภาระให้ผู้อื่น พูดไปไม่มีใครเชื่อ เพราะว่าเขาไม่เคยเป็นเหมือนเรา เป็นมามากๆหลงหลงลืมลืมเหมือนคนบ้า ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าชีวิตฉันทำไมเกิดมาต้องเป็นเช่นนี้ ฉันขออัปเดตไว้เพียงแค่นี้ ถ้าใครไม่เป็นไม่เข้าใจหรอก ขอให้ฉัน ให้โรคร้ายออกจากร่างกายฉันด้วยที สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มีไม่มีมันไม่สำคัญหรอกเงินถ้าเราสุขภาพดี มันคงหาได้ แต่นี่ เป็นบ่อยมาก ขออัปเดตไว้เพียงแค่นี้ค่ะ